จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นอย่างที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นะครับว่าประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ครับเป็นประเด็นที่เคยนำเสนอแล้วเมื่อประมาณต้นปี 2565 คือปีนี้นะครับ มีข่าวจากทางด้าน 77 ข่าวเด็ดและก็จากหนังสือพิมพ์ บางส่วนนะครับได้มีการนำเสนอ เรื่องราวของทางด้านสทจ.และก็อย.ครับได้ไปจับกลุ่ม น้ำสมุนไพรยี่ห้อหนึ่งครับบอกว่าเป็นการแก้กระษัยเส้นครับแต่ว่าเป็นโรงงานที่ไม่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามอย.ขอเลขทะเบียนยาก็ไม่ปรากฏและก็ที่อยู่ครับที่แจ้งนะครับในขวดกับที่อยู่จริงอยู่คนละที่กันนะครับทางด้านสทจ.เลยเองก็เลยกังวลใจว่าจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคจึงมีการจับกลุ่มและก็มีการป่าวประกาศว่าให้ระมัดระวัง น้ำสมุนไพรดังกล่าวนี้ครับ นั่นคือข่าวที่ออกไปแล้วก็ปรากฏว่าข่าวนี้นะครับเมื่อผมนำเสนอไปครับมีคนติดตามเป็นจำนวนมากครับแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นอย่างต่อเนื่องครับ บอก คือ พูดง่ายว่าทุกคนเองก็ตกใจบางคนก็บอกว่า คือกินแล้วมันได้ผลก็ซื้อกินบางคนว่าเพิ่งสั่งซื้อมา1ลังเหมือนกันครับ เพิ่งสั่งซื้อมา1ลัง แล้วก็มีการพูดถึงว่าทำไมอย.ไม่กำกับดูแลทำไมยังมีโฆษณานะครับสินค้านี้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะผ่านทางด้าน ออนไลน์หรือว่าทางด้านเว็บไซต์นะครับแล้วก็เอ่ยชื่อเลยครับเราจะบอกว่ามีการโฆษณาและก็มีการจำหน่ายที่ Lazada เราก็พูดไม่ได้แบบนี้ครับนะฮะพูดไม่ได้ แต่ว่าเขาก็พูดอย่างนั้นมานะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็เลยว่าเอา แล้วก็ล่าสุดนี้ปรากฏว่ามีการบุกทลายจับกลุ่มในโรงงานทีนี้ครับผมเช็คดูข่าวแล้วนะฮะเช็คดูข่าวแล้วหลายฉบับตรงกันครับก็เลยกล้านำเสนอครับ ผมขอเริ่มต้นจากประชาชาติธุรกิจก่อนครับ นะฮะแล้วจะไปถึง ทางด้าน Manager ออนไลน์แล้วก็ไปทิ้งท้ายที่คมชัดลึกเพื่อให้เห็นความรอบด้านของการนำเสนอข่าวว่าแต่ละฉบับนั้นจับประเด็นอย่างไรบ้างเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าข้อมูลมีความแตกต่างกันบ้างครับผมขอเริ่มต้นจากประชาชาติธุรกิจนะครับ ประชาชาติธุรกิจบอกว่าเมื่อวานนี้ครับวันที่ 24 มีนาคมนะครับทางด้านอย.นะครับร่วมกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงผลการปฏิบัติงานกรณีของการทลายแหล่งผลิตน้ำสมุนไพรผสมสเตียรอยด์หลายยี่ห้ออาทิเช่นยากษัยเส้นปู่แดงระบุเลยนะฮะยากษัยเส้นปู่แดงขวดสีม่วงนะครับและก็อื่นๆครับ โดยทางด้านเจ้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคระบุว่านะครับ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาพบผู้บริโภคจำนวนมากเกิดอาการผิดปกติทางร่างกายหลังจากที่ซื้อผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพรยากษัยเส้นปู่แดงและก็ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรที่โฆษณากล่าวอ้างบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารต้านการอักเสบของข้อ หลังและก็เอวและก็ลดอาการปวดทุกชนิดมาดื่มกินครับ นี่เป็นการแถลงข่าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพของการแถลงข่าวครับ นี่ฮะเป็นการแถลงข่าวของ ตำรวจนะครับร่วมกับอย.ครับ และก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้มีการแพร่ระบาดนะครับ จำหน่ายไปทั่วเลยครับผมนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบพบสารสเตียรอยด์ในหลายพื้นที่ ไม่ ได้ระบาดเฉพาะอีสานนะครับเชียงใหม่ก็เจอครับ ทั้งสทจ.เชียงใหม่ก็เจอสทจ.เลยที่เราเคยกล่าวก่อนหน้านี้ก็เจออีกครั้งหนึ่งครับก็มีการแจ้งเตือนให้แก่ผู้บริโภคทราบถึงอันตรายจากผลิตภัณฑ์ดังกล่าวและก็ประสานไปยังอย.ก่อนจะพบว่ามีการลักลอบผลิตตามบ้านและโกดังในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นครับ นะฮะลักลอบผลิตอยู่ที่ขอนแก่นและก็ขายแพลตฟอร์มตามแพลตฟอร์มทางออนไลน์อย่างที่ผมกล่าวไปที่เขาคอมเมนต์ในคลิปของผมนะครับว่าทำไมยังมีการโฆษณาขายผ่านทางด้านออนไลน์อยู่แล้วเขาเอ่ยชื่อมาเลยว่าคืออะไรอย่างที่เรากล่าวไปนะครับตำรวจเองก็แถลงบอกว่าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งในประเทศและก็ประเทศเพื่อนบ้านเป็นจำนวนมากครับ จึงได้นำหมายค้นศาลจังหวัดพลครับ คำว่าศาลจังหวัดพลนี้ไม่ใช่ว่าอำเภอพลนี้เป็นจังหวัดนะฮะแต่ว่าสถานะของศาลนี้คือเป็นศาลจังหวัดไม่ใช่ศาลแขวงครับ ศาลจังหวัดพลนี้เข้าตรวจค้นสถานที่ผลิตและก็เก็บอาหารและผลิตภัณฑ์สมุนไพรผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน4จุดครับพบของกลางเป็นน้ำสมุนไพรกว่า 20,000 ขวดครับแล้วก็ยาเม็ดในกลุ่มสเตียรอยด์จำนวนกว่า 2,092,000 เม็ดครับแล้วก็ยาเม็ดแก้ปวดไม่มีทะเบียนจำนวนกว่า 2,224,000 เม็ดแล้วก็ยาเม็ดแก้แพ้จำนวนกว่า 5,000 เม็ดมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทพร้อมตรวจยึดอุปกรณ์การผลิตเป็นจำนวนมากครับ ขณะที่เพจของกรมสอบสวนกลางก็ระบุว่านะครับจากการตรวจสอบน้ำสมุนไพรดังกล่าว1ขวดจะมีการผสมยาสเตียรอยด์70 เม็ดและก็ยาแก้อักเสบ30 เม็ดรวมแล้วก็เป็น100 เม็ดครับ ถามว่าตัวยาสเตียรอยด์นี้ มีการใช้ในวงการแพทย์ไหมคำตอบคือมีครับ แต่ว่าเป็นยาที่ได้ใช้ได้เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวไม่สามารถใช้อย่างต่อเนื่องได้ถ้าเผื่อใช้อย่างต่อเนื่องจะมีอันตรายมาก นะครับผม ทีนี้ ทางด้านคุณหมอเองก็ชี้แจงเพิ่มเติมครับ นายแพทย์วิทิตสิริดีชัยกุลครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาอธิบายว่ายาสเตียรอยด์นั้นนะครับหากใช้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับจะเริ่มแสดงอาการผิดปกติที่สังเกตได้มีตั้งแต่ใบหน้ากลมอูมเหมือนพระจันทร์มีโหนกที่แก้มมีหนอกที่ต้นคอครับมีหนอกที่คอตัวบวมเริ่มมีไตวายถ้าเผื่อหยุดยากระทันหันนะครับจะทำให้เกิดภาวะช็อกได้จึงถือว่าเป็นยาควบคุมพิเศษ ร้าน จำหน่ายยานี้จะขายได้เฉพาะผู้ที่มีใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้นครับ ถ้าเผื่อกินระยะสั้นสามารถแก้อักเสบแก้อักเสบได้ดีมากครับยาสเตียรอยด์นี้ครับแต่ว่าถ้าเผื่อกินระยะยาวมีผลเสียอย่างมากครับ อย่างเช่น พูดง่ายๆอย่างเช่นแต่ก่อนนี้ก็ขอนินทาคุณแม่ตัวเองนะคุณแม่ตัวเองนี่ก็คือมีเป็นผู้สูงวัยแล้วก็มีการปวดข้อมาก แล้วก็ปวดมากแล้วก็ต้องให้ยาสเตียรอยด์นะครับ พอให้ไปปุ๊บอาการก็ดีขึ้นและคุณแม่ก็จะติดที่อยากจะกินทุกวันเราก็ว่ากินไม่ได้อันตรายต่อร่างกายไตจะอักเสบนะครับไตจะวายครับคุณแม่ก็ดื้อนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นผู้สูงวัยก็จะชอบกินบอกว่าเป็นยาคลายเส้นยาแก้ยาโรคยาแก้โรคกระษัยแบบนี้ครับจะพูดอย่างนี้คำว่าโรคกระษัยนี่คืออีสานเราจะเข้าใจเลยครับ แต่ว่าด้วยฤทธิ์ของการต้านอักเสบและก็กดภูมิต้านทานของร่างกายสามารถรักษาเจ็บป่วยอาการต่างๆได้อย่างรวดเร็วอย่างที่คุณแม่ผมเจอนะครับทำให้มีผู้ลักลอบนำเอายาสเตียรอยด์นี้ไปใส่ในยาชุดหรือว่าไปผสมกับสมุนไพรขายในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาลูกกลอนยาแผนโบราณยาประดงยาผงสมุนไพรยากษัยเส้นนะฮะ แล้วก็ใช้วิธีดังกล่าวนี้กล่าวอ้างว่าเป็นยาสมุนไพรปลอดภัยครับใช้รักษาสารพัดโรคทั้งกระดูกทับเส้นปลายประสาทอักเสบเหน็บชาเกาปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเข่าอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นต้นที่เหลือก็เป็นดอกเป็นใบครับ แต่เมื่อทานยาในระยะแรกๆครับจะเห็นผลครับนี่ ใน Facebook ใน YouTube ผมเองก็มีคนโพสต์อย่างนี้ครับว่ากินแล้วมันได้ผลเหมือนกันครับนั่นคือระยะแรกๆครับแต่หากใช้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับมันจะเริ่มแสดงอาการผิดปกติที่สังเกตได้โดยมีเหยื่อนะครับเป็นผู้สูงวัยนี้มักจะซื้อยามากินเองครับ พร้อมกับขอย้ำเลยนะครับว่าขอย้ำว่าขอเตือนผู้บริโภคก่อนซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพใดๆควรตรวจสอบข้อมูลทางด้านเว็บไซต์ของอย.ก่อนครับเว็บไซต์นี้ก็คือ www.fda.moph.go.th ก่อนทุกครั้งครับอีกครั้งหนึ่งครับตรวจสอบได้ว่ายาที่เราซื้อนี้ครับเป็นยาที่จดทะเบียนมีคุณภาพจริงหรือไม่หรือว่าเป็นยาต้องห้ามครับตรวจสอบที่เว็บไซต์อย.นะครับ www.fda.moph.go.th นี่คือข้อมูลจากทางด้าน ประชาชาติธุรกิจครับ ทีนี้เรามาที่ทางด้านของ Manager ออนไลน์ทีนี้ครับ Manager ออนไลน์ก็เป็นข่าวเดียวกันนะครับแต่ว่าจะมีแง่มุมของการนำเสนอข่าวที่อาจจะต่างจากทางด้านประชาชาติธุรกิจนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมดูซิว่าจะมีอะไรที่เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปอยู่ดูกันครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์ก็บอกว่านะครับเมื่อวานนี้ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะ วงเล็บปิดบก.ปคอ.อันนี้คือการเขียนข่าวที่ดีมากนะครับจะต้องกล่าวคำเต็มก่อนและค่อยวงเล็บปิดว่าอักษรย่อคืออะไรคำเต็มคือกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภควงเล็บปิดบก.จุดปคบ.จุดครับ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับผู้บัญชาการนะครับ สอบสวนกลางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัตินะครับ ซึ่งก็เป็นผอ.เป็นผบก.ปคอ.ที่ว่านี้และก็ทีมงานนะครับรวมทั้งทางด้านนายแพทย์วิทิตสฤษฎีชัยกุลรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาร่วมกันแถลงผลของการจับกุมแหล่งผลิตน้ำสมุนไพรผสมสารสเตียรอยด์พร้อมกับยึดของกลางได้ทั้งหมด61รายการมูลค่ากว่า10ล้านบาทครับโดยทางด้านพลตำรวจโทจิรภพกล่าวว่าสืบเนื่องจากเจ้าที่ปคอ.ได้รับเรื่องร้องเรียนจากคณะกรรมการอาหารและยาว่ามีผู้บริโภคจำนวนมากได้ซื้อผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพรยากษัยเส้นระบุชื่อเลยครับยากษัยเส้นปู่แดง และผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรที่โฆษณากล่าวอ้างบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหาร ต้านการอักเสบของข้อหลังและเอวลดอาการปวดทุกชนิดมาดื่มกินแล้วเกิดอาการผิดปกติทางร่างกายอีกทั้งได้รับแจ้งว่ามีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวที่ตรวจสอบพบสารสเตียรอยด์ในหลายพื้นที่จึงทำการสืบสวนจนทราบถึงแหล่งผลิต น้ำสมุนไพรดังกล่าวพบว่ามีการลักลอบผลิตตามบ้านและโกดังในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและก็ขายผ่านช่องทางออนไลน์ทั้งในและก็ประเทศเพื่อนบ้านเป็นจำนวนมากครับ และก็ข้อมูลที่เหลือนะครับ ก็ตรงกันกับทางด้านประชาชาติธุรกิจ โดยการกระทำดังกล่าวนี้เข้าข่ายฐานความผิดนะครับ ผลิตขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอมผลิตขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับและก็แสดงฉลากเพื่อลวงอาหารปลอมเบื้องต้นจึงขอตรวจยึดอุปกรณ์การผลิตนำของกลางส่งแก่พนักงานสอบสวนนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ และก็ทางด้าน นายแพทย์วิทิตเองก็เปิดเผยบอกว่า ใน ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนอกจากจะมีสารสเตียรอยด์แล้วก็จะ มีการผสมยาแก้อักเสบโดยมีการสัดส่วนนะครับ สารสเตียรอยด์70 เม็ดยาแก้อักเสบ30 เม็ดต่อน้ำสมุนไพร1ขวดโอ้ย สารสเตียรอยด์70 เม็ดยาแก้อักเสบ30 เม็ดต่อน้ำสมุนไพร1ขวดครับ และก็เมื่อดื่มนะครับในช่วงแรกจะรู้สึกดีครับแต่ถ้าเผื่อดื่มต่อเนื่องเป็นเวลา2สัปดาห์จะมีอันตรายต่อชีวิตหากหยุดฉับพลันนะครับจะมีอาการช็อกได้ขณะนี้ยังไม่มีการรับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตมีเพียงแค่อาการผิดปกติเท่านั้นครับอันนี้นายแพทย์วิทิตกล่าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮะนายแพทย์วิทิตท่านกล่าวนี่ฮะท่านยกขึ้นมาให้เห็นเลยฮะเป็นยากษัยเส้นที่ว่านี่ฮะที่ระบุชื่อเลยครับนี่ฮะระบุชื่อเลยนะครับ ท่านระบุชื่อเลยนะครับว่าเป็นยากษัยเส้นปู่แดงที่ว่านี้ครับ ผสมสารสเตียรอยด์และเขาเองก็เข้าไปตรวจยึดอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นครับที่โรงงานครับนี่ฮะ ทั้งกล่องบรรจุต่างๆนะครับอย.นี่เข้าไปตรวจยึดเลยครับนะฮะ นี่ระบุเป็นสูตรเข้มข้นคูณ 2 extra ครับ คนที่ผลิตก็หวังว่าจะได้เงินเพียงแค่อย่างเดียวนะครับไม่คำนึงว่าผลที่กระทบต่อสุขภาพของคนอื่นจะเป็นอย่างไรนี่จากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับแต่ทีนี้พอไปดูจากทางด้านคมชัดลึกครับ คมชัดลึกนี้ให้ข้อมูลที่น่าจะชัดเจนมากทีเดียวครับแล้วคมชัดลึกใช้ภาษาที่แรงด้วยครับใช้คำว่าน้ำสมุนไพรเถื่อนเลยครับผม ผสมสารสเตียรอยด์ครับ ใช้คำว่าน้ำสมุนไพรเถื่อนเลย สุดอันตรายครับนะฮะ ทีนี้ดูนะครับ ข้อมูลจากทางด้านคมชัดลึกนะครับ บอกว่าในวันที่ 22 มีนาคม 2565 นะครับทางด้านเจ้าที่ตำรวจแล้วก็สทจ.ขอนแก่นได้นำหมายค้นศาลจังหวัดพลเข้าตรวจค้นสถานที่ผลิตและก็เก็บอาหารและผลิตภัณฑ์สมุนไพรผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน 4 จุดโดยมีรายละเอียดนี่ฮะรายละเอียดดังนี้ครับเราไปดูกัน 1 คือเป็นบ้าน 2 ชั้นตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นตรวจยึดของกลางจำนวน 17 รายการครับ 2 บ้านชั้นเดียวตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นตรวจยึดของกลางจำนวน 9 รายการ 3 บ้านจัดสรรในตำบลโจดหนองแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นจำนวน 16 รายการและก็ 4 อาคารชั้นเดียวจำนวน 4 คูหาตำบลโนนคาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นจำนวน 21 รายการครับโดยทั้ง 4 จุดนะครับพบของกลางเป็นน้ำสมุนไพรกว่า 20,000 ขวดยาเม็ดในกลุ่มสเตียรอยด์กว่า 2,092,000 เม็ดยาเม็ดแก้ปวดไม่มีทะเบียนจำนวนกว่า 2,224,000 เม็ดยาเม็ดแก้แพ้จำนวนกว่า 5,000 เม็ดรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทพร้อมกับตรวจยึดอุปกรณ์การผลิตจำนวนมากจากนั้นนะครับได้นำของกลางส่งให้แก่พนักงานสอบสวนดำเนินคดี ตามกฎหมายต่อไปครับ ทีนี้สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือว่า ทางด้านคมชัดลึกนี่ครับเขาได้มีการเพิ่มว่าไอ้การกระทำดังกล่าวนี้มันเจอข้อหาอะไรและความผิด โทษลงโทษอย่างไรครับฉบับอื่นไม่มีการรายงานครับแต่ว่าคมชัดลึกรายงานตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่ดีมากครับ โดยเบื้องต้นครับเป็นความผิดตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรปีพ.ศ. 2562 นะครับ การผลิตขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอมนะครับเป็นความผิดตามมาตรา 58 วงเล็บ 1 ประกอบมาตรา 59 วงเล็บ 3 ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่แสดงที่ตั้งสถานที่ผลิตซึ่งไม่ใช่ความจริง และก็มาตรา 59 วงเล็บ 5 ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่แสดงว่าเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรตามตำรับที่ขึ้นทะเบียน แจ้งรายละเอียดหรือว่าจดแจ้งไว้ซึ่งไม่ใช่ความจริง โทษสูงสุดตามมาตรา 101 ครับระวางโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีแล้วก็ปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทครับ ซึ่งจริงๆแล้วขายยาพวกนี้ได้กำไรมากครับ กำไรมากจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 1 ล้านก็ถือว่าโทษยังไม่แรงพอครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ถ้าเผื่อผลิตขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับเป็นความผิดตามมาตรา 58 วงเล็บ 4 โทษสูงสุดตามมาตรา 106 จำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ตามพรบอาหารพุทธศักราช 2522 ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะมีคนที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าของโรงงานก็คือให้ลูกน้องแหละครับบอกว่าเป็นเจ้าของโรงงานก็คือเข้าไปจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 100,000 ดีไม่ดีถ้าเผื่อยอมรับสารภาพนะครับลดโทษลงกึ่งหนึ่งนะครับอาจจะรอลงอาญาอีกต่างหากด้วยครับผม ในขณะเดียวกันก็ยังมีความผิดอีกนะครับแสดงฉลากเพื่อลวงอาหารปลอมตามมาตรา 27 วงเล็บ 4 ฝ่าฝืนมาตรา 25 วงเล็บ 2 โทษตามมาตรา 59 ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 10 ปีและปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 100,000 บาทครับนี่คือโทษที่ทางด้านคมชัดลึกลงไปในรายละเอียดครับอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับเพราะว่าฉบับอื่นไม่ปรากฏเลยครับนะฮะไม่ปรากฏเลย ครับ สิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องป้องปายคือจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากครับ ในการดื่ม สมุนไพรที่ว่านี้ผมเองก็มีประสบการณ์ คือขนาดว่าสมุนไพรที่ผมซื้อกินนี่ครับเป็นสมุนไพรที่มี จดทะเบียนถูกต้องทุกอย่างนะครับและไว้ผลงานของวิจัยด้วยนะครับจากทางด้านสถาบันการศึกษาด้วยนะครับแต่พอทานไประยะยาวนะครับพอไปตรวจ เขาเรียกว่าตรวจเลือดแล้วครับมันมีเขาเรียกว่ามันมี ปฏิกิริยาคือผลของการคือพูดมันสะท้อนถึงความเป็นไตเราเริ่มมีอาการครับตับไตเรานี่คือเริ่มมีอาการหมอบอกว่าคุณไปทานอะไรมาคุณไปทานสมุนไพรมาใช่ไหมเราก็ยอมรับเลยเราก็เอ่ยชื่อให้ฟังคุณยกเลิกงดทุกอย่างเลยมันจะดีแค่ไหนแต่ว่ามันมีผลต่อร่างกายของคุณ คือเราทานในระยะยาวนะครับมันมีผลสะสมทำให้ไตตับไตต่างๆนี้ทำงานหนักขึ้นมีการกรองทำงานมากขึ้นมันทำให้ไตตับนี่ตับไตนี่ครับเสื่อมเร็วกว่ากำหนดและมันก็สะท้อนมีฤทธิ์ออกมานะครับแล้วก็เวลาตรวจเลือดมันจะเจอทีนี้ครับหมอก็ห้ามอย่างเด็ดขาดเลยครับทุกวันนี้คือ ต้องทานยาเฉพาะที่หมอสั่งเท่านั้นแต่ว่าทีนี้คนบ้านเรานะครับก็จะเชื่อว่าแม่น้ำสมุนไพรเป็นน้ำที่สกัดมาจากธรรมชาตินะครับนี่ประมาณนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็อย่างที่เห็นฮะอย่างเช่นยากระษัยปูเส้นแดงที่ว่านี้ครับบอกว่าเป็นน้ำสมุนไพรแต่จริงแล้วผสมสารสเตียรอยด์และก็ยาแก้ปวดครับ สัดส่วนนี้คือ 70-30 เป็นสเตียรอยด์นี้70 เม็ดแล้วก็เป็นยาแก้ปวดอักเสบนี่คือ30 เม็ดในน้ำ1ขวดทีนี้ครับ พอกินระยะแรกก็ได้เห็นผลดีครับแต่พอกินเป็นนานๆแล้วก็ผลอย่างที่คุณหมอวิทิตกล่าวนะครับระยะยาวจะมีผลเสียเป็นอย่างมากตอนนี้อาจจะยังไม่มีข่าวว่ามีคนล้มตายแต่ว่ามีการส่งถึงความผิดปกติของร่างกายแล้วด้วยแล้วถ้าเผื่อหยุดอย่างกระทันหันนะครับอาจจะทำให้เกิดอาการช็อกได้ครับนี่คือสิ่งที่จะต้องเตือนพี่น้องประชาชนจริงๆครับแล้วก็บางคนนี่ก็ไปเชื่อคุณหมอเชื่อคุณหมอทาง Facebook คุณหมอทางไลน์เป็นเชื่อเรื่องของสมุนไพรนะครับ คือเชื่อได้นะครับแต่ว่าไม่ควรจะทานไม่ควรจะทานเอาพูดง่ายๆว่าแม้แต่เจ้าของโรงงานนะครับเวลาป่วยมานี่เขายังไม่กินยาของตัวเองครับเขายังไปโรงพยาบาลครับนี่ผมชอบใจเพื่อนนักจัดรายการคนหนึ่งชื่อขุนแผนครับ คุณแม่อยากจะกินยาพวกสมุนไพรแบบนี้แหละครับคุณขุนแผนบอกแม่บอกว่าอีแม่ขนาดเจ้าของโรงงานเวลาเขาป่วยเขายังบ่กินยาเจ้าของได้คุณแม่เขาโรงพยาบาลได้ลองคิดเบิ่งทายยาเขาอีดีดีแล้ว เขาจะไปโรงพยาบาลที่อย่างเขาก็กินยาของเจ้าของมันก็สิหายตัวอันนี้เจ้าของโรงงานก็ยังกินยังไปโรงพยาบาลอยู่ แม่ก็ไปเสือเขาแท้นี่คำพูดของคุณแผนว่าอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมีรถมีราแล้วต้องการเปลี่ยนยางรถยนต์นะให้เชื่อผมดีนะครับอย่าหลงไปเชื่อใครครับ <laughs> ไปที่ทางด้านถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปแล้วก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับหรือว่าถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและต่างประเทศ on-road off-road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV และก็รวมไปถึงนะครับทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อ และก็ให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์นะครับคุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ ทีนี้ผู้สูงวัยนะครับมักจะมีริ้วรอยที่ใบหน้าครับบางคนนี่ก็กรำแดดกรำฝนมายาวนานนะครับมีรอยตีนกาเหยียบตามหางตาครับตามใบหน้าหน้าตาเหี่ยวย่น อยากจะหน้าใสนะฮะเหมือนคุณพรนี่นะเฮียจะในนอท่านไม่ยากเลยครับเพียงแค่คุณเลือกใช้ดูสิตาเซรั่มครับ ดูสิตาเซรั่มนี้เป็นการสกัดเย็นจากงาดูสิตาของอุบลเรานะครับแล้วก็มาทำเป็นเซรั่มใช้ในการบำรุงผิว ทั้งผิวหน้าผิวกายและก็ เส้นผมครับผมใช้มา1ปีนะครับจึงกล้าพูด ว่าหน้าตาผมเองก็หน้าใสขึ้นหน้าเนียนขึ้นครับพูดง่ายๆนะฮะแล้วก็ริ้วรอยตามหางตานี่ก็จางลงครับ ขนาดนั้นเลยนะฮะแล้วก็เส้นผมนะครับแต่ก่อนนี้ผมจะเจอปัญหาคือผมจะมีรังแคครับเวลาที่เราสระผมแล้วไปวัน2วันที่จะมีรังแคเกิดขึ้นเพราะว่าหนังศีรษะแห้งครับแต่ว่าพอใช้ดูสิตานี่ครับปรากฏว่าเรื่องรังแคนี้ผมสังเกตดูว่าไม่มีครับค่อยๆลดลงแล้วก็หายไปแล้วก็ผมนิ่มเป็นธรรมชาติครับหน้าใสหน้านวลนะครับเวลาทาแป้งแต่ก่อนนี้เวลาทาแป้งก็เป็นโอกโลกครับทุกวันนี้หน้าเนียนมากครับ คุณสามารถที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของดูสิตาได้ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น Natural Skin Care นะครับจะมีทั้งเซรั่มที่ดูแลผิวหน้าผิวกายดูแลเส้นผมโฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับไม่ระคายเคืองสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวคุณสามารถที่จะซื้อได้ที่ร้านนะครับสบายดีช็อปถนนผาแดงตรงข้ามกับโรงเรียนสีทองวิไลครับใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชค ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับอยากจะซื้ออัฐบริขารนี้ไปถวายพระที่เราเคารพศรัทธานะครับแนะนำไปเลือกซื้ออัฐบริขารทุกอย่างครับที่ร้านอุปถากสาขา2บ้านหัวเรือได้ เป็นอัฐบริขารนะครับที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยทุกอย่างการตัดเย็บนะครับเนื้อผ้าดีมากนะครับแล้วก็การตัดเย็บนี่ถูกต้องตามหลักของพระธรรมวินัยและก็มีสีให้เลือกทั้งสีราชนิยมอันนี้คือถวายพระบ้านสีกลักถวายพระธรรมยุทธ์หรือว่าสีแก่นขนุนถวายพระวัดป่าครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ผมไปดูแล้วนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขามีการตัดเย็บอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ผ้านี้เป็นผ้าที่ผลิตเพื่อการส่งออกและก็บางส่วนนี้เป็นผ้าที่สั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นครับมาทำเป็นอัฐบริขารพูดง่ายๆว่าเป็นสินค้าพรีเมียมเลยครับดีมากครับ ถ้าเผื่อท่านจะต้องการถวายพระที่ท่านเคารพศรัทธานะครับแนะนำเลยครับแล้วก็ search หานะครับคำว่าอุปถากสาขา2บ้านหัวเรือแล้วก็บอกว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวนะครับก็จะได้รับการลดราคาเป็นพิเศษครับเช้าวันนี้รายการนพพรคุยข่าวก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ช่วงบ่ายนะครับผมอาจจะไปอยู่ที่สุนีนะครับเพื่อที่จะไปรับฟังเรื่องราวของรถไฟลาวจีน คงจะได้ฟังเทปนี้แทนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับเช้าวันจันทร์ผมกลับมาใหม่ครับ สุขสดชื่นนะครับให้วันนี้สมกับที่เป็นวันศุกร์แห่งชาติครับสวัสดีครับ